บัดนี้วันที่5ทธันวาคมพุทธศักราชส5 6 7เป็นวันที่15ที่ข้าพเจ้าอนชดาจันทรัสถาพรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระป,ปริตและมต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดกคูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรละลึกได้มีสุสมาธิจดจ่อในอักคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินสมันตาจักกวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธามังมนิราชสะสุนันตุสาาักขะโมคขถังสักเกาเมจรูเปคิริสิขารตเต จันตาลิเคขวิมาเนทีเปรัเถจะคาเมตรุวนาคาหา์เนเคหาวัตุมหิเขเตภตุมมาจจยันตุเทวาชาลทาทะวิสเมยักะคันทพนาคาติทันตาสานติเกยังมุนิวาราวจานังสาทโวเมสุนันตุธรรมสาวนากาโลอายัมคธทันตา ธรรมะสาวนากาโลอายามพระพันตาธรรมะสาวนากาโลอายามพระพันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรนังขฉามิธรรมังสรนังขฉามิสังคังสรนังขฉามิท <quotid> ุติยัมปิพุทธังสรนังขฉามิทุติยัมปิธรรมังสรนังขฉามิทุติยัมปิสังคังสระนังขฉามิตติยัมปิพุทธังสระนังขฉามิตติยัมปิธรรมังสระนังขฉามิตติยัมปิสังคังสระนังขฉามิ นัตทีเมสรนังอัญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทีเมโหตุสภธานัตทีเมสรนังอัญังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหตุสพธานัตทีเมสรนังอัญังสังโคเมสรนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสพัพพทา